โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะ วันนี้จะพามา รู้จักกับฟิวส์ของรถ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ว่านะครับ ฟิวส์แต่ละตัวทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เราสามารถต่อไฟจากจุดไหนไปใช้ได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ต่อไปทำไฟชาร์จมือถือนะครับ หรือว่าไปต่อไฟ daylight ก็ สามารถต่อจากจุดนี้ได้เลยนะครับ โดยฟิวส์ของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ จะอยู่ทางด้านฝาครอบหม้อน้ำด้านซ้ายของรถนะครับ ให้เราใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับทำการไขน็อตทั้งสามจุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ดันไปด้านหน้านะครับ ห้ามดึงออกมาตรงๆนะครับ เพราะมันจะทำให้เขี้ยวของฝาครอบหม้อน้ำหักได้นะครับ พอแกะออกมาเราก็เจอเป็นกล่องฟิวส์นะครับ อยู่ทางด้านในนะครับ ให้เราทำการนะครับ แกะ ชุด พลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ โดยจะมีกิ๊บล็อกอยู่สองจุดนะครับ ทางด้านบน ให้เราใช้มือดันเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันหลุดออกจากนั้นก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ขันน็อต หนึ่งตัวนะครับ ที่ติดอยู่กับฝาหม้อน้ำนะครับ จากนั้นก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเจอกับชุดฟิวส์นะครับ ที่ยัดอยู่ภายใน ใต้ถังน้ำมันด้านซ้ายนะครับโดยสายไฟที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสายไฟ daylight ของผมที่ ต่อขึ้นมาเองนะครับ โดยจะมีกล่องนะครับ สองกล่องนะครับ เป็นกล่องควบคุมไฟ daylight นะครับ โดยอันนี้จะมากับไฟนะครับ ใครซื้อไฟรุ่นแบบของผมมาก็จะมีกล่องแบบนี้มาให้นะครับ ข้างละหนึ่งตัวนะครับ ก็หาที่ยัดยัดไว้ แล้วก็ม้วนสายไว้แบบนี้นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ ไล่สายขึ้นมาตามสายไฟเดิมของรถนะครับ แล้วก็มาต่อไว้ที่โช้คอัพตรงนี้นะ ส่วนไฟต่อช่อง ยู เอส บี นะครับ ก็ไล่ขึ้นมาตาม สายคันเร่งเลยนะครับ ส่วนกล่องฟิวส์นั้นนะครับ จะอยู่ ภายในตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นฟิวส์นะครับที่ผมทำติดเพิ่มขึ้นมานะครับ ใช้สำหรับไฟ daylight นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ชาร์จมือถือนะครับ เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ เราจะเขียน บอกไว้ชัดเจนนะครับว่า ตัวไหนเป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวไหนเป็นไฟนะครับ แยกกันเลยครับ อย่าไปใช้รวมกันนะครับ เพราะว่าถ้าดับหนึ่งตัวจะ ดับทั้งหมดนะ ส่วนฟิวส์รถนะครับจะอยู่ภายในอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะ มีสายไฟผมบังไว้นะครับ เป็น เดี๋ยวขอดึงสายไฟออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้ สองนิ้วครับดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะพังนะครับ ดึงมาอย่างนี้ครับ มันจะมี เขี้ยวสองเขี้ยวนะครับ อยู่ด้านข้าง เป็น ยึดติดกับยางนะครับ ก็จะดึงออกมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ ไม่ยาวมากนะครับ แต่ก็เพียงพอสำหรับการ ทำงานนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ภายในก็จะเป็นเสาสองเสานะครับ เหล็กแบนๆครับ โอเคครับ เรามาดู ฟิวส์ของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองช่องนะครับ โอเค มาดูบนฝากล่องนะครับว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่ อันแรกนะครับ คือฟิวส์สิบแอมป์นะครับ จะเขียนว่า ไอ จี เอ็น แล้วก็ เอฟ ไอ อี ซี ยู นะครับ อันแรก ไอ จี เอ็น นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้ก็คือระบบจุดระเบิดของรถนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หัวเทียน ปลั๊กหัวเทียนนะครับ สายไฟแรงสูง หัวจุดระเบิด สวิตช์กุญแจ แล้วก็จานไฟนะครับ ส่วน เอฟ ไอ อี ซี ยู นี่ก็ตามตัวเลยนะครับ ก็คือกล่องควบคุม อี ซี ยู นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ ไม่มีทางที่รถจะสตาร์ทติดได้นะครับ มาดูฟิวส์ตัวที่สองนะครับ ก็คือฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ จะเขียนว่า stop นะครับ stop ก็คือหยุดนะครับ ส่วน วี ไอ เอ็น เค นะครับ แล้วก็เขียนว่า meter ซึ่งแปลว่าเป็น มาตรวัดนะครับ หรือ การวัดอะไรสักอย่างในรถนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น เรือนไมล์นะครับ เพราะว่าภายในรถที่ จะสามารถวัดได้ก็คือเรือนไมล์นะครับพวก ส่วนอีกอันก็คือฮอนนะครับฮอนก็คือแตรของรถนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ รถเราจะยังสามารถสตาร์ทติดได้อยู่นะครับ แค่เรือนไมล์อาจจะไม่ติดนะครับ แล้วก็แตรไม่ดังนะครับ แต่สามารถขี่ได้ปกตินะครับ แล้วก็ฟิวส์อีกหนึ่งตัวนะครับ เจ็ดจุดห้า แอมป์เหมือนกันนะครับ ก็คือ Headlight นะครับ ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับ ซึ่งก็แปลตามตัวก็คือไฟหน้ารถนะครับ น่าจะรวมไฟทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็พวกไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างภายในรถนะครับ ถ้าตัวนี้ขาดนะครับ ก็จะสามารถสตาร์ทติดได้ปกตินะครับ แค่เราไฟจะไม่ติดให้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะจะเขียนว่า spare นะครับ ซึ่งจะมีฟิวส์สิบ แอมป์แล้วก็ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ ซึ่งก็คือฟิวส์สำรองนะครับ ไว้ให้เราเปลี่ยนนะครับ เวลาฟิวส์ขาดนะครับ มาดูกล่องที่สองนะครับ ก็คือฟิวส์ยี่สิบ แอมป์นะครับ เขียนว่า main นะครับ main ก็คือระบบไฟทั้งหมดนะครับในรถเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ขาดนะครับ ไฟทุกจุดในรถจะไม่ติดนะครับ รถก็จะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เจ็ดจุดห้า แอมป์ก็คือ clock นะครับ clock แปลตามตัวก็คือนาฬิกานะครับ จะเป็นไฟนาฬิการถนะครับ เพราะว่า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ของเรานะครับ จะมีนาฬิกาในรถด้วยนะครับ สามารถบอกเวลากับผู้ขับขี่ได้นะครับ ซึ่งถ้าตัวนี้ขาดก็รถก็สามารถสตาร์ทติดได้ปกตินะครับ ตัวต่อมาก็คือฟิวส์สิบ แอมป์นะครับ ฟิวส์สิบ แอมป์จะเขียนว่าแฟนนะครับ ซึ่งก็คือพัดลมนะครับ ภายในรถ ซี บี นะครับ จะมีพัดลมอยู่หนึ่งจุดนะครับ ก็ซึ่งก็คือตรงหม้อน้ำนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ซึ่งถ้ารถขี่ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ พัดลมจะทำงานนะครับ เมื่อถึงความร้อนที่กำหนดไว้นะครับ ของใครพัดลมไม่หมุนก็มาดูตรงจุดนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าฟิวส์ขาดก็รถก็ยังสตาร์ทติดได้นะครับ แต่ความร้อนจะขึ้นสูงมากกว่าปกตินะครับ ถ้าขี่ไปไกลๆนะครับ อาจจะมีผลเสียต่อเครื่องยนต์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้รีบทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนฟิวส์สิบ แอมป์อีกตัวนะครับ เขียนว่าฟิว ฟิวปั๊มนะครับ อันตัวก็คือปั๊มหัวฉีดนะครับ ซึ่งก็คือหัวฉีดน้ำมันของรถนะครับ ทำหน้าที่จ่ายน้ำมันให้กับระบบจุดระเบิดนะครับ ซึ่งถ้าตัวนี้ขาดนะครับ ก็ รถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ แล้วก็จะมี spare ฟิวส์นะครับ ยี่สิบ แอมป์ให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับไว้เปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟิวส์รถของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ผมก็หาข้อมูลมาให้ เพื่อนๆได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ เรามาเปิดดูข้างในกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับใช้มือบีบด้านล่างนะครับ แล้วก็ เปิดขึ้นด้านบนนะครับ ก็จะเจอกับฟิวส์นะครับ ตัวสีแดงนะครับ เขียนแอมป์ระบุชัดเจนนะครับ ตามที่ฝาได้ระบุไว้นะครับ ก็สามารถ ดูเทียบกับฝาได้เลยนะว่าตัวไหนเป็นฟิวส์ของตัวไหนนะครับ ส่วนฟิวส์ที่ผมใช้ต่อกับไฟสปอตไลท์ก็คือตัวนี้นะครับ ไฟ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ เป็นฟิวส์ของไฟหน้ารถนะครับ ก็จะต่อจากด้านล่างแบบนี้นะครับ แทงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ ทั้งไฟ daylight แล้วก็ไฟ ยู เอส บี นะครับ ก็จะต่อเข้ากับเขี้ยวตรงนี้นะครับ จะมีเขี้ยวให้เรา สามารถต่อได้อยู่นะครับ แต่ต้องถอดเขี้ยวออกมานะครับ แล้วก็ไล่สายขึ้น มา เข้าฟิวส์แยกอีกต่างหากนะครับ แนะนำว่าควรมีฟิวส์แยกนะครับ เพราะว่า ป้องกันการช็อตนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น คีมนะครับไว้สำหรับ ถอดฟิวส์นะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถเอามือดึงออกได้นะครับ ให้ใช้ที่เขาแถมมานะครับ จับแล้วก็บีบแล้วก็ดึงออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแทนที่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนฟิวส์ง่ายๆนะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็สามารถ นำไปใช้กับรถของท่านได้นะครับ เป็น ความรู้ ทั่วไปนะครับที่ สามารถตรวจสอบรถของท่านเองได้นะครับ ส่วนวิธีใส่กลับคืนนะครับ ก็ให้ดันเข้าไปเลยนะครับ ดันให้ ตรงกับเสา ที่เขาทำไว้ให้นะครับ ก็จะมีเสาอยู่สองข้างนะครับ ก็ดันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ เก็บสายให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการ ตรวจเช็คฟิวส์เบื้องต้นนะครับของรถ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์ บอกได้ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ